คุณผู้ฟังครับ เวลาที่คุณอ่านดวง แล้วหมอดูบอกว่า ดาวเสาร์ย้ายเข้า ดวงจะตกนะ หรือราหูอมจันทร์ ระวังอุบัติเหตุนะ แวบแรก ใจคุณฝ่อไหมครับ คุณรู้สึกเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือของจักรวาล ที่จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอดหรือเปล่า วันนี้เรามาปรับจูนความเข้าใจกันใหม่ครับ ในทางวิทยาศาสตร์ ร่างกายของคุณประกอบด้วยคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ซึ่งธาตุเหล่านี้เกิดจากการระเบิดของดวงดาว หรือซูเปอร์โนวาเมื่อหลายพันล้านปีก่อน พูดง่ายๆ คือ ตัวคุณก็คือก้อนดวงดาวที่เดินได้ หรือ you are walking stardust ดังนั้นไม่แปลกนะครับ ที่การเคลื่อนที่ของดาวพฤหัส หรือดาวอังคารจะส่งผลต่อพลังงานในตัวคุณ เพราะเราคือเครือข่ายเดียวกัน หรือ Quantum Entanglement แต่การเชื่อมโยงนี้ไม่ใช่คำสั่งประหารครับ แต่มันคือรายงานสภาพอากาศ ลองจินตนาการว่าชีวิตคุณคือการล่องเรือในมหาสมุทร ดวงชะตาหรือ horoscope ไม่ได้บอกว่าเรือคุณต้องล่ม แต่มันบอกว่าช่วงเดือนหน้าจะมีพายุเข้าทางทิศเหนือนะ คนทั่วไปหรือ victim mindset พอรู้ว่าพายุจะเข้า ก็ตื่นตระหนก นั่งร้องไห้ โทษฟ้าโทษฝน แล้วปล่อยให้เรือล่มจริง ๆ ตามคำทำนาย ชาว Munifest หรือ Creator Mindset พอรู้ว่าพายุจะเข้า เขาจะบอกว่า ขอบคุณที่เตือน งั้นฉันจะกางใบเรือให้แน่นขึ้น ฉันจะเตรียมเสบียง และฉันจะใช้ลมพายุนี้ส่งเรือให้พุ่งไปข้างหน้าเร็วขึ้นอีก เห็นไหมครับ เหตุการณ์เดียวกัน คือพายุหรือดาวเสีย แต่ผลลัพธ์ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว ขึ้นอยู่กับว่า กัปตันเรือเตรียมตัวยังไง ทีนี้เรามาเจาะลึกดาวที่คนไทยกลัวที่สุดสองดวง และวิธีแก้เคล็ดแบบใช้พลังงาน ไม่ต้องสะเดาะเคราะห์แพงๆมาครับ 1. ดาวเสาร์หรือ Saturn เทพแห่งความทุกข์ระทมเหรือครับ คนกลัวดาวเสาร์มาก เพราะเชื่อว่าจะทำให้เหนื่อย ยากจน พลัดพราก Munifest Perspective ดาวเสาร์คือครูฝ่ายปกครอง หรือ The Great Teacher ครับ ท่านไม่ได้มาเพื่อแกล้ง แต่ท่านมาเพื่อตรวจการบ้าน พลังงานของดาวเสาร์คือวินัย ความอดทน และรากฐาน วิธีรับมือ ถ้าดาวเสาร์เข้า อย่าหนีงานหนักครับ ให้คุณ all in กับการสร้างรากฐานชีวิต ทำงานให้หนักขึ้น มีวินัยให้มากขึ้น ถ้าคุณขยันสู้กับแรงกดดัน ดาวเสาร์จะให้รางวัลเป็นความสำเร็จที่มั่นคงถาวรที่สุดครับ เพชรเกิดจากแรงกดดันฉันใด ความสำเร็จยิ่งใหญ่ก็มาจากดาวเสาร์ฉันนั้น และ 2. พระราหู เทพแห่งความมัวเมาเหรอครับ คนกลัวราหูว่าจะทำให้หลงผิด โดนหลอกหรือหลงหลง Munifest Perspective ราหูคือพลังงานของความทะเยอทะยาน หรือ Ambition และเงา ราหูคือความกล้าเสี่ยง คือการคิดนอกกรอบ คือโลกออนไลน์ วิธีรับมือ แทนที่จะไปเมาเหล้าหรือหลงการพนัน ให้คุณเอาพลังความบ้าพลังของราหู มาลงกับการทำธุรกิจออนไลน์ หรือการโปรโมตตัวเองแบบสุดโต่งไปเลย ใช้ความหลงให้เป็นประโยชน์ หลงไหลในงาน หลงไหลในเป้าหมาย แล้วราหูจะพาคุณรวยแบบก้าวกระโดด มีประโยคโบราณที่กล่าวว่า as above so below ดวงดาวข้างบนหรือ macrocosm สะท้อนสิ่งที่อยู่ในตัวเรา หรือ microcosm ถ้าช่วงนี้ดวงคุณร้อนแรง คือดาวอังคารเข้า แปลว่าข้างในใจคุณก็กำลังมีพลังงานล้นเหลือ คุณมีสิทธิ์เลือกครับ หรือ free will ว่าจะใช้ไฟนั้นไปเผาบ้านตัวเอง คืออารมณ์เสียทะเลาะกับคนอื่น หรือจะใช้ไฟนั้นไปขับเคลื่อนเครื่องยนต์ คือลุยโปรเจกต์ใหม่ให้เสร็จ จำไว้นะครับ ดวงดาว โน้มน้าว หรือ incline แต่ไม่สามารถบังคับหรือ compel จิตวิญญาณที่ตื่นรู้ได้ คุณผู้ฟังครับ เลิกอ่านคำทำนายด้วยความกลัว แต่จงอ่านเพื่อวางกลยุทธ์ ถ้าหมอดูบอกว่าช่วงนี้ดวงตก ให้ยิ้มมุมปากแล้วบอกว่า โอเค ช่วงนี้ฉันจะเก็บตัวฝึกวิชาเงียบๆ เพื่อรอวันผงาด ถ้าหมอดูบอกว่าช่วงนี้ดวงดี ให้รีบวิ่งออกไปคว้าโอกาส อย่ามัวแต่นอนรอวาสนา เพราะสุดท้ายแล้ว ดวงฤกษ์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า แต่มันคือดวงจิตของคุณเอง จงใช้ดวงดาวเป็นลมใต้ปีก เพื่อพาคุณบินไปให้สูงกว่าที่โชคชะตาเขียนไว้ สวัสดีครับ